อบอุ่นครับได้มาพบปะเห็นเพื่อนคณะคาวบอยด้วยกันมาจากทั่ว มาจากต่างจังหวัดครับเช่นเมืองร้อยเอ็ดหรือพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงครับต่อไปก็จะขยายในวงกว้างมาพบปะกันภายในประเทศไทยเราครับ
สวัสดีครับคุณอา
ครับผมครับ
ครับคุณอาแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อสมพลชื่อเล่นน้อยอ่าส่วนม้าชื่อน้ำฝน
อ่าเป็นลูกชายคนโปรดใช่ไหมฮะ
อ่า ครับผม
อ่าคุณอามาจากจังหวัดไหนครับผม
มาจากจังหวัดศรีเกษครับผม
จังหวัดศรีสะเกษเลย
ครับ
นะครับ วันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณอาสดๆหน่อยฮะว่าวันนี้เราออกเทรลคุณอามีความรู้สึกยังไงบ้างครับไหนเล่าความรู้สึกให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยฮะ
ครับมีความรู้สึกว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งครับภาคภูมิใจได้รับบรรยากาศ
อ่า
อบอุ่นครับได้มาพบปะเห็นเพื่อนคณะคาวบอยด้วยกันมาจากทั่ว มาจากต่างจังหวัดครับเช่นเมืองร้อยเอ็ดหรือพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงครับต่อไปก็จะขยายในวงกว้างมาพบปะกันภายในประเทศไทยเราครับ
ครับเสร็จปุ๊บครับผมขออนุญาตถามคุณอานิดหนึ่งครับว่า
ครับ
อ่าเราออกเทรลครั้งเนี้ยภารกิจเราประมาณกี่โลครับ
ภารกิจในวันนี้ทราบว่าผู้ นำทางคือม้าทองเพ้นเสียเป้
เสียเป้ อ่าเสียเป้
ทราบว่าประมาณยี่สิบกิโลขึ้นครับ
ครับทีนี้ผมถามหน่อยว่าคุณอาปกติเนี่ยออกเทรลบ่อยไหมครับ
ก็ ปีหนึ่งก็สองสามครั้งครับ
สองสามครั้งแล้วผมขออนุญาต ถามสัมภาษณ์ความรู้สึกก่อนก่อนที่คุณอาจะไปออกเทรลในในวันนี้ใช่ไหมฮะอ่าผมขออนุญาตถามจากใจคุณอาหน่อยว่าอ่าทุกครั้งที่เราได้ขึ้นบนบนอานเนาะบนหลังอาที่เราได้ออกเทรลเดินทางไกลอ่าไปตามชุมชนสถานที่ต่างๆเนี่ยคุณอารู้สึกยังไงบ้างครับที่มีโอกาสได้อ่าพาม้าตัวโปรดของเราเนี่ยผ่านชุมชนไปตามเส้นทางที่เราได้
ครับผม ครับผม
mark เอาไว้ครับ
รู้สึกว่าได้รับบรรยากาศกระแสตอบรับว่าโอ้ท้องถิ่นเรา ยังมีม้า เพื่อสืบทอดในวัฒนธรรมส่วนนี้ให้ลูกหลานได้รับทราบรับรู้สืบทอดสืบไปอีกกัน
เสร็จปุ๊บครับคุณอาเวลาคุณอาอ่าขี่ม้าเนี่ยผ่านชุมชนเนี่ย อ่า ชุมชนเขาเขาสนใจเราไหมครับ
ครับกระแสตอบรับว่าโอ้บรรยากาศ
เด็กๆคงจะตื่นเต้นเนาะ
ดีมาก ครับไม่ไม่ใช่เด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนอาวุโส
ตื่นเต้น และในขณะที่เราเดินทางสมมุติถ้าเกิดมีพี่น้องประชาชนสนใจอ่าทักทายพูดคุยเนี่ยเราจะหยุดพักม้าเพื่อเพื่อเพื่อพูดคุยกับกับพี่น้องประชาชนไหมครับ
ครับต้องพบปะ
อ๋อต้อง
ได้รับบรรยากาศกระแสตอบรับเป็นอย่างดีครับ
อ่า อ่า ครับก็ถือว่าเราเราได้ขี่ม้าเพื่ออ่า ไปตามชุมชนเนาะ
ครับ
ถือว่าเราเป็นการอ่า นัดหมายกลุ่มเพื่อนๆเราหลากหลายจังหวัดเนาะ
ครับ
ในในภาคอีสานเราในวันนี้เนาะในภาคอีสานเรานะครับโอ้สุดยอดมากๆครับเดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวเรารอไปชมบรรยากาศสดๆบรรยากาศจริง ๆ ที่ทีมงานคุณอาพี่ๆนะครับของคาวบอย จะออกเทรลกันในวันนี้เนาะไปไหนเรายังไม่รู้เราอุบไว้ก่อน เดี๋ยวรอชม
อีกสักครู่
อ่าสวัสดีครับ
ครับ